ครับ
คุณย่าคะ
อ่ะ
มื้อนี้อีหลาออกเบิดขึ้นเด้อจ้า พี่น้องอย่าฝ่าวหนี้จากอีหลาเด้อค่ะ
อีหล่าออกล่ำเบิดขึ้นเด้อมือนี้เด้อนะครับมาเบิ่งเอาลูกค้า
แม่นค่ะ คุณย่าคะ ตีห้าพี่น้องบ่หนีหนูกับบ่หนีค่ะ
โอ้ยมาเก่งแต่ลูกหลานกู
นี่ หกโมงพี่น้องบ่หนีหมอลำกับบ่หนีค่ะ
เอ้ยเก่งหลานข่อยเก่งบอกเลย
เจ็ดโมงพี่น้องบ่หนีหมอลำกับบ่หนีค่ะ
เออ เห็นไหมลูก เอออุ้ยสุดยอดเห็นบ่หลานข่อย
เออเห็นบ่
แปดโมง
เออ
พี่น้องบ่หนีหมอลำกับสีหนีค่ะ
เออ โอ้ย เก้าโมงขันพี่น้องบ่หนี
เสพดไปใส่
เก็บห่านซอยข่อยมันแล้วนี่ ครับเอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะครับสีน้ำผ้าพี่น้องไปพบพ่อกับศิลปินนางเอก อย่าง
สาวพี่แพรธิดาเสียงวิหกค่ะ
เชิญครับ
ขอบคุณครับ
คุณโต้งอยู่ข้างหน้า